โอ้โหเจ้าทำไมตาแข็งขนาดนั้นนะ
อย่าว่าแต่ตาเลย อย่างอื่นแข็งหมดแล้วตอนนี้
อะไรอะ
มือ
โอ้ใจให้หมดเลย
เก่งมันหนาวไง
จ้า
ล้อเล่นคนบ้าอย่างฉันไม่กินยาอะไรเลย
เจ้า เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ฉันดีขึ้นแล้ว
จ้า
นี่ฉันถ้าไม่ได้พยาบาลดีฉันคงไม่อาการไม่ดีขนาดนี้หรอก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันเต็มใจช่วย
ขอบใจกฐินมากแล้วก็พี่สาวด้วยนี่อยู่กันแค่3 คนเหรอมีใครอีกไหมพ่อแม่อยู่ไหม
ฉันน่ะมีน้องชายสองคนแต่มันหนีออกจากบ้านเนี่ยไปเป็นเดือนๆแล้วจ้า
เหรอ เอ้า
มันดื้อ
แล้วเอางี้ไม่เป็นไรเด็กวัยรุ่นธรรมชาติช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อเนี่ยก็คงกลับมา
จ้า
ถ้าเกิดฉันกลับเมืองได้ฉันสัญญาที่จะพากฐินกับครอบครัวไปอยู่ในเมืองหลวงด้วย
โอ้โหนี่ฉันจะมีบุญ
ไปอยู่กับฉันนะฉันจะขอดูแลเธอและครอบครัวให้เป็นอย่างดีเลย
จ้าพูดจริงๆเหรอฉันคนบ้านนอกอะ
ไม่สำคัญ
เจ้าไม่โกหกนะ
ไอ้ฉันบอกฉันไม่มีก็ไม่มีสิไม่มี
ไม่มีลูกมีเมียเด้
ไม่เคยมีเชื่อใจเถอะ
ได้เลยจ้า
เดี๋ยวจะพาไปล่องใต้
ได้เลยจ้าเจ้าจ๋า
ไม่ต้องกลัว
ฉันละตื่นเต้นนะจะมีผัวกับเขาแล้วเนี่ย
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาว
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
นุย รักแม่แก้มยุ้ยจริงๆนะนี
ขอบคุณครับ
่ พี่ห่วงพี่ห่วงจนใจจะขาดน่ารักชะมัดแม่แฟนของพี่ที่รักคนดีจนล้นดวงใจ
มีหนุ่มมากมายชายต่างมา น้องเสนอเข้าของเงินทองมาให้ แต่รักพี่หลวงจนใจจะขาดบอกพี่ให้ชัดว่าพี่น่ะใช่
เหรอ
คนรวยแค่ไหน น้องไม่ต้องการ
พี่มีแค่ใจมาให้คนดีไม่มีสาเหตุ
น้องไม่เคยปฏิเสธมอบรักนี้ให้พี่ยาวนาน
หัวใจของพี่มอบให้คนดีในความคงมั่น
พี่คงไม่ลวงใช่ไหมพี่ลวงห่วงจริงเลยนะ
พี่จะรักน้องทุกคืนทุกวัน
น้องเชื่อคำมั่นสัญญาคนด
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุย
ี รักพี่ใครน้อยจริงๆนะพี
จะรักถนอมจะยอมทุกอย่าง
่ จะเชื่อฟังคำทุกคำของพี่
พร้อมมอบไมตรีไม่มีเสื่อมคลาย ตัวพี่อยู่ไกลใจยังห่วงหาตัวพี่อยู่ไกลใจยังห่วงหา พี่ ปรารถนา แม่สาวหนุ่ย
ขอเพียงแต่พี่อย่าทำใจอยากขอเพียงแต่พี่อย่าทำใจอยากน้องจะรักที่ผ่านฉันลุย
พี่จะไม่ลวงไม่หลอกล่อนพี่จะไม่ลวงไม่หลอกล่อนพี่รักบังอ่อนแม่แก้มยุย
พี่บ่าวของฉันอย่าทำหน้างอพี่บ่าวของฉันอย่าทำหน้างอคนอะไร
ไม่งอ
หล่อหล่อ
ปากหวาน
น่ารักเกินปุยมุย
ฮิเจ้า
เจ้าไม่ลอกฉันแน่นะ
ที่หลอกคนไม่เป็นมีแต่โดนคนเขาหลอก เชื่อใจเราเถอะ
จ้า
พี่มีแค่ใจมาให้คนดีไม่มีสาเหตุ
น้องไม่เคยปฏิเสธ
ละ
มอบรักนี้ให้พี่ยาวยา
หัวใจของพี่มอบให้คนดีด้วยความคงมัน
พี่คงไม่ลวงใช่ไหมพี่ลวงห่วงจริงเลยนั้น
พี่จะรักน้องทุกคืนทุกวัน
น้องเชื่อคำมัน สัญญาคนดี
โอ้ ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุย
รักพี่ใครนุยจริงๆนะพี่
จะรักถนอมจะยอมทุกอย่าง
จะเชื่อฟังคำทุกคำของพี
พร้อมม่อบไมตรี ไม่มีเสื่อมคลาย
จ้าเจ้าฉันพร้อมจะมีผัวแล้วจ้า
พร้อมแล้วนะไปจ้ะ
จ้า
รักย่อมเข้าใจในความรัก
ไปก่อนนะจ๊ะแม่
ไปจ้ะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป ครับท่านผู้ชมที่เคารพ